สวัสดีครับพี่น้องประชาชนที่เคารพรักทุกท่านครับ ผลการเลือกตั้งในขณะนี้นะก็ได้ออกมาระดับหนึ่งแล้วนะครับ ผมยอมรับผลการเลือกตั้งและ ขอแสดงความยินดีกับพรรคฝ่ายประชาธิปไตยนะครับ ซึ่งหวังว่าพรรคเพื่อไทยและพรรคก้าวไกลคงจะได้จับมือ กันร่วมกันตั้งรัฐบาล โดยไม่จำเป็นที่จะไปจับมือร่วมกับ พรรครัฐบาลเดิม ผลการเลือกตั้งครั้งนี้ชี้ให้เห็นว่าประชาชนเบื่อหน่ายการปกครองจากรัฐบาลทหารที่ปกครองประเทศมาเป็นระยะเวลานาน กว่า 8-9 ปี และต้องการให้ พรรคร่วมฝ่ายค้านเดิมขึ้นมาปกครองประเทศแทน ซึ่งหากรวมคะแนนของสองพรรค ด้วยกันแล้วอาจจะมากกว่า60%ของจำนวนสสทั้งสภา สาเหตุสำคัญที่ผลการเลือกตั้งออกมาเช่นนี้ คือการออกแบบการเลือกตั้งให้มีบัตร2ใบ และคำนวณจำนวนสสแบบบัญชีรายชื่อในระบบคู่ขนานที่เรียกว่าหารร้อย ซึ่งจะทำให้พรรคใหญ่มีความได้เปรียบ นะ และจากการที่ประชาชนเบื่อหน่ายกับรัฐบาล พรรคเสรีรวมไทยยอมรับว่าการเลือกตั้งครั้งนี้ได้ต่ำกว่าที่คาดหมาย เนื่องจากประชาชนได้ตัดสินใจเทคะแนนให้กับพรรคการเมืองหลักทั้งสองพรรค สำหรับอนาคต ทางการเมืองของพรรคเสรีรวมไทยนั้น ก็พร้อมที่จะสนับสนุนการจัดตั้ง รัฐบาลฝั่งประชาธิปไตย และจะทำหน้าที่ในสภาอย่างเต็มหน้าที่ตามที่ได้รับความไว้วางใจจากประชาชนครับขอขอบคุณครับ